เฮ้ยแต่ให้พี่โจ๊กนอนฝันร้ายมาเลยพี่โจ๊ก
มาเลยมากิน
มา
เลย
บุกขึ้นไปดิ
วันนี้คิดว่าน่าจะตีรวบเลย
นี่ไงดิ
ไอ้โคตรเม็ดซ้าย
มันมีรางอยู่
เอาเปรียบสังคม
เฮ้ยเขาบอกเราเอาเปรียบใครอะไรสังคมทุกอย่าง
แล้วมันก็ทำให้เราตีไม่ถนัดเพราะเราติดม้าตัวเอง
บอกว่าเป็นม้าติดลา อย่าง ไว้ เออเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะ ไม่ดีนะไป อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นรอก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้น รอก่อนรอก่อน
สนใจแล้วไป
ใช้เม็ดก็ได้ใช้โคนก็ได้ใช้โคนก็ได้ ใช้โคนก็ได้เนี่ยหาอะไร
อะไรของเขาวะเนี่ย
งงได้ไหมงงได้ไหม นี่งงกว่า
ออกนอกเลยเนี่ยไม่เอาแล้ววางไกล
ไปวางในวางนอกไม่สนใจนะ เป็นแบบไม่ต้องมีตาลาเลย เป็นแบบนอกตาลาเลย ออเดอร์ได้เหมือนกัน
โอ้โหจะเอาแค่เราอย่างเดียวเลยอะเอาไงอ่ะพี่
เฮ้ยไม่ยอมให้แค่
เอาสิพี่ก็
เอาให้
โอ้โห
เม็ดลุยก็มาเผื่ออยากลุย
อย่างนี้ชีวิตนี้ก็ฝากนี่ยันขึ้นมาแล้วกัน ผูกกันไปแล้วกันนะ โอ้โหแข่งโคตรว่ะ ไป
นั่นไง นึกอยู่แล้วแกต้องมาบูกับเรา
เอาปีก
นั่นไง เอาอีกเหรอ
เอายังไงอะไม่เอาน้องจะไปละ
ตาดิบตาดิบเลยแกตาดิบ ไม่ดีแต่คนที่เราขึ้นไม่ได้
โอ้ยเวลาผมเล่นเม็ดซ้ายนะผมแม่งเตี้ยอย่างเดียวเลยผมเล่นโคตรยากเลย
ไม่ดี ถอยก็ทิ้งไหม
มันต้องขึ้นแล้วค่ะพี่โจ๊กขา
อย่าไปขึ้นเลยอย่าไปขึ้นเลย ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่ โอเคเลยเราไม่ได้ ขึ้นได้แล้วเพชร ฮะ
อะไรเนี่ย
ต่อเลยไหม ต่อเลยแล้วกัน ดีไม่ดีต่อไปก่อน โอ้โหแต้มจัดจ้านขนาดนี้
มึน
นอนมากๆไม่ไหว
เราจะไหวไหมเนี่ย โยนลูกนี้ ตายเยอะ
หอยแครงหอยแมงภู่
อะไรแกจะซาดิสขนาดนี้
สดใหม่ตัวใหญ่
ถือว่าสวยนะตัวนี้
หอยแครง ถุงละ
แต้มเด็ด
55 บาท
ผมจริงนะ
หอยแมงภู่
เด็ดการันตี
ถุงละ35 บาท
ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะ
3 ถุง 100
อุ้ย
ดูก่อน
น้ำ
อุ้ย
พอไหวไหม
ถุงละ
นี้พอได้ใช่ไหมครับ
5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
เข้ามาก็ต้องแก๊กกันแล้วนะ
หอยแครงหอยแมงภู่
เขาต้องกล้าตีกันแล้วนะเข้ามานะ
สดใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง
สับเข้าไป
ถุงละ
เล่นลาย
55 บาท
เอาคืนตรงนี้อ่ะ
หอยแมงภู่
แม่งเลยลายแล้ว
ถุงละ
ใช้วิธีแก๊ปเลย
35บาท
ลายไปลายไปแถวนี้ไป
3 ถุงร้อย น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
นะ ใจไม่ได้กินเบี้ยดีกว่า
นี่เหมือนกินเบียร์ก่อนแล้วค่อยทิ่มแทง
หอยแครงหอยแมงภู่
ไม่ได้เพราะกันได้แต่เราเอาเบี้ยดีกว่า
สด ใหม่ ตัวใหญ่
เราต้องกินเบี้ยถูกแล้ว
หอยแครง
ถูกของเขาแล้ว
2
ถุงละ
2 4 6 8
เราล้อมเราได้สูงกว่า
55 บาท
2 4 6 8 10 10
นิดนึง
หอยแมงภู่
ตัวเท่า แต่ทั้ง
ไอ้นี่มันต้องได้อย่างน้อยโคนใบหนึ่งอยู่แล้ว
ถุงละ 35 บาท 3ถุงร้อย
เดี๋ยวเขาก็ได้คืนหมด ถูกของเขา
น้ำจิ้มเพิ่ม
อาจจะไม่แลกก็ได้อยู่
ถุงละ5 บาท
เดี๋ยวเขาก็ได้คืนหมด
สนใจ
ได้คืน
ถูกเขา
สั่งทำ
ก่อนนะ
แล้วล่ะ
ออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
เบี้ยมันสู้กันได้
หอยแครงหอยแมงภู่ สด
อีกอย่าง
ใหม่ ตัวใหญ่
ไม่แรงเลยเว้ย
หอยแครง
ไม่แรงเลยเว้ย
ถุงละ55 บาท
ที่หลบไม่ดีอะ
หอยแมงภู่ ถุงละ35 บาท
ที่หลบไม่ดีแล้ว
3ถุงร้อย น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท
ที่แต่ละแต้ม
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
แรงๆทั้งนั้น
หอยแครงหอยแมงภู่
ที่แต่ละแต้ม
สดใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง ถุงละ55 บาท หอยแมงภู่
ที่แต่ละแต้มนี่นะเราจะเป็น
ถุงละ 35 บาท3ถุงร้อย น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณ
สองตัวนี้เนี่ย เบี้ยเขาแรงมาก
หอยแครงหอยแมงภู่ สดใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง ถุงละ55 บาท
เบี้ยแรงมาก
หอยแมงภู่ ถุงละ35 บาท
เบี้ยเคาน์เตอร์
3 ถุงร้อย น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ หอยแครงหอยแมงภู่ สดใหม่ตัวใหญ่
เขาให้เราได้เราก็ต้องให้เขาได้
หอยแครง ถุงละ55 บาท หอยแมงภู่
เอาไปละคืนของท่านไป
ถุงละ 35 บาท 3 ถุงร้อย
ของท่านกระทุ้งเราหน้าดูเราต้องเอาให้ท่าน
น้ำจิ้มเพิ่ม ถุงละ5
นะ
บาท
วัน
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ หอยแครงหอยแมงภู่ สดใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง
ดับแรงให้หมดแรง
ถุงละ
ให้หมดแรงไปก่อน
55 บาท หอยแมงภู่
แรงไม่ได้
ถุงละ35 บาท 3 ถุงร้อย
ครับเราเลยเดียวเลยครับ
น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท
ทับไม่ทับไม่ได้
ไล่เขาอีก
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
<laughs>
ร้ายเลยเล่นลอดช่อง
หอยแครงหอยแมงภู่
มา เล่นลอดช่อง
สด
ไม่สามารถทำเขาได้
ใหม่ ตัวใหญ่
กด
หอยแครง
กดไว้ก่อน
ชกเขาอีกโมโหชก
ถุงละ
โอ้โ
เขาอีก
55 บาท
ห โอ้โหจริงเว้ย
หอยแมง
นะ
ถุงละ35 บาท
เป็นละเซโลงังเลยเซโลงังเลย
3 ถุงร้อย
ชอบแบบไหน
น้ำจิ้มเพิ่ม
ชอบแบบไหนดูจะซ้ำนี่นะ
ถุงละ 5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับ
อย่าเต้นขอร้อง
ดูจะซ้ำนี่
ขอบคุณครับ
รับไม่ได้
อะไร
ลงไปคลองแปดเข้าพื้นที่
หอยแครงหอยแมงภู่
ขึ้นไปไหมล่ะ
สด
จะตายไหม
ใหม่ตัวใหญ่
เอา ขึ้นไปดูมันจะตายไหมหรอ
หอยแครง ถุงละ
ลงไปก็ไปยอมจำนนเลยเขาสู้หน่อย
55 บาท หอยแมงภู่
มันก็เป็นมันฟ้าดิน
ถุงละ
ขอมือด้วย
35 บาท3 ถุงร้อย น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท
แลกแลกแลกตะซอยเดี๋ยวแลกตะซอย
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับ
มีอะไร
ขอบคุณครับ
จะดานกันเนี่ยเดี๋ยว
หอยแครงหอยแมงภู่ สดใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง ถุงละ55 บาท หอยแมงภู่
บอกไม่ต้องเดินอะไรดีมากแค่พี่โจ๊กเดินยากแล้วก็มีความสุขแล้ว
ถุงละ 35 บาท 3 ถุงร้อย
เดินยากจริง
น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
ติดไปหมดเลย
โชว์มันไม่สำคัญไง
ไม่ติด
หอยแครงหอยแมงภู่
ติดไปหมดเลย ติดไปหมดเลย
สด ใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง
หอยแมง
ถุงละ
เล่นอะไรติด
55 บาท
งัดงันเลยเว้ย
หอยแมงภู่
เล่นอะไรจะงัดงันไปหมดเลยเว้ย
ถุงละ 35 บาท 3 ถุงร้อย
ถ้าเขาเดินที่เมาฆ่าตัวตายเลย
น้ำจิ้มเพิ่มถุงละ5 บาท
ฆ่าตัวตายเลยโอ้โหติดแข่งเมเลยเว้ย
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับ
นั่นนั่นนึกแล้วเชียว
ไม่ให้เรือพี่ออกไม่ออก
ไม่ใช้งานเลยอ่ะดูเลย
ถูกต้องตามหลักการแล้วครับ
หอยแครงหอยแมงภู่
น้องทำถูกแล้ว
สด
เออ
ใหม่ตัวใหญ่ หอยแครง
แก๊ปไว้กระดานนี้
ถุงละ 55 บาท หอยแมลงภู่ ถุงละ
ยืนตำแหน่งดีทุกตัวเลยเว้ย
35 บาท
รัดไว้รัดไว้รัดไว้
3
ยืนตำแหน่งดีทุกตัวเลย
น้ำ ถุงละ
ต้องใกล้แทงแล้วรัดไว้
5 บาท
เอาแน่เว้ย
สนใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับ
เอาตูแน่แล้วเดี๋ยว
เอาแน่อะไรแก๊ป
ลุก
นะ
เดทเว้ย
หอยแครงหอยแมงภู่
เดท ไม่เดท
สด
ให้กลับไปนอนฝันร้าย
ใหม่
เด
เลย
ตัวใหญ่
ทไลน์เลยเนี่ย
หอยแครง
เล่นลุกตานี้
เสียม้าฟรี
ถุงละ
แพ้เด็ด
55 บาท
เสียม้าฟรียังแก้ได้อยู่
หอยแมงภู่
ฮะ
แก้ได้อยู่
โอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เสีย
ละ
มาฟรีนี่แก้ไม่ได้
ม้าฟรี
35 บาท
แล้ว
แก้แต้มไหนแก๊ป
3
หมดสภาพ
เอาม้าฟรีไงสลับม้าต่างๆหมดเลย
ไม่ใช่แล้วจะแก้ยังไง
แก้ยังไง
ละ5 บาท
อ๋อก็คือทิ้งไว้
ม้าฟรีก็แพ้
ทิ้งม้าไง
พอโดนลุกกินแล้วก็ได้ทอนเรือลำหนึ่งอะเหรอ
ใจสั่งทำออเดอร์ได้ครับ
แก๊ปหมายความว่าอย่างนั้น ไม่ต้องดิ้นรนเพราะดิ้นรนจนใช่ไหม
แต่มา
เออใช่ไหม
หอยแครงหอยแมงภู่
เตะเขา
สดใหม่ตัวใหญ่
กินนี่มานี่โอ้โหตัวมันติดไว้เสียตัวไว้
หอยแครง ถุงละ 55 บาท
เสียตัว
หอยแมง
ไปลองม้าตวง
แก้ไม่ได้
ถุงละ
ต้องยอมเสียตัวหนึ่ง
35 บาท
ก็เสียดายเนี่ย
น้ำ
เออนี่เจ็บนะเว้ย
ถุงละ 5 บาท
เราลุกยังไงเราก็ต้องไปตายเพราะ
ใจสั่งทำออเดอร์ได้
เซ
เสีย
ครับ
ไม่ได้แล้วพี่เซปุ๊บสามพับเลย
ม้าเนี่ย เออโดนจริง โอ้โหไม่ได้เลยเสียได้ม้าตัวนี้ด้วย
หอยแครงหอยแมง สดใหม่ตัวใหญ่
แก้ยังไงได้
หอยแครง ถุงละ
ตำแหน่งเขายืนถูกหมดเลย
55บาท หอยแมงภู่ ถุงละ35 บาท
ม้ากับเรือมันยืนดีมาก
3 น้ำ
มันยืนตำแหน่งถูกหมดเลยแล้วเราออกไม่ทันด้วย
ถุงละ 5 บาท สนใจสั่งทำออเดอร์ได้
แก้ไม่ได้เอ้าลง
นี่มันตอนนี้มันตอนนี้ให้แก้มือให้แก้มือหลายๆรอบ
ไปต่อแล้วไปต่อแล้วไม่ไหว